I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name R I C H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival ครับผม โชคของเลปคอนมาแล้ววันที่สองใช่ไหม มีเวลาเหลืออีกประมาณสิบวันนะครับ วงล้อแห่งโอกาส ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาปั่นสล็อตครับ ดูซิว่า อ่า ฝา ฝาแดงประมาณหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นสองพันกว่าๆฝาเนี่ยนะ จะ จะได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติมันเหลือไม่ถึงพันอะไรแบบเนี้ย สมมติเราปั่นแล้ว ขาดอีกแค่พันนิดๆก็อาจจะ ไม่เติมก็อาจจะไปตามหาฝากัน เดี๋ยวลองดูก่อนนะ วันนี้ลองมาปั่นกันดูก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราค่อยไปตามหาฝากัน เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ฝามันมีหลายจุดเนาะ ผมจำไม่ได้ด้วยว่าไอ ไอคนเขียวๆอ่ะ มันจะเป็นตัวเขียวๆที่หิ้ว ซอมบี้ตัวเขียวๆใช่ไหม ข้างหลังมันจะเป็น ฝากระป๋องอ่ะ มันชื่อตัวอะไร จอมละโมบหรือเปล่า หรือจอมโลภอะไรสักอย่างมั้ง มันจะ drop ฝาให้เราเท่าไหร่นะครับ ถ้ามัน drop เยอะก็มี เราก็จะได้ไปตามหาฝาให้น้อยหน่อย เนาะ แต่ผมจำได้ว่าที่บ้านผมมีฝาประมาณ สองสามร้อยอันนะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยตามหาแล้วกัน คือพอดีมันมีอีเวนต์นี้มาพอดี ตอนแรกผมกะว่าจะไปปั่นเอาไอ้ตู้สล็อตอะทุกคน ตู้สล็อตที่พังแล้ว แต่เขาว่ากันว่าไอ้วงล้ออันเนี้ยมันมีโอกาสที่จะได้จีโนมด้วยนะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าจีโนมอะเราจะได้แค่วันละประมาณสามสิบอันนะครับ ไม่รวมกับการตีบอสนะ ถ้าตีบอสก็จะได้เยอะกว่านั้นอีก จะบวกเพิ่มไปอีกสามร้อย แต่ห้าวันมันตีได้ทีนึงไง นี่ผมเอาเสื้อผ้าที่พังแล้วมาคราฟดีกว่า ส่วนใหญ่ผมจะเก็บไอ้เสื้อผ้าที่ใกล้ๆพังอะมาคราฟเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่นะครับ มันจะได้ประหยัดหน่อย จริงๆเราจะได้แบบผ่านในบางอย่างที่แบบเรามีเยอะเกินแบบเนี้ย เอาไปใช้ซะบ้าง เก็บไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไง ไม่รู้ว่าอนาคตมันได้ใช้เยอะหรือเปล่าอย่างเงี้ยเห็นไหม ไอ้แผ่นเหล็กนี่เก้าเก้าเก้าบวกแล้วอะ แค่ใน โกดังเขาเรียกว่าอะไรอะลิ้นชักโกดังอะที่มันเก็บตรงนั้นอะ สี่ช่องช่องละสามร้อยก็ไปหมื่นสองแล้วใช่ไหมไม่แปลกเลยที่มันจะเป็นเก้าเก้าเก้า แล้วไหนจะอยู่ในกระเป๋านั่นอีกนะกระเป๋าวิเศษอะกระเป๋าจดหมายครับ ทำทำไว้ก่อนอันนี้ ต้องเตรียมของไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะไปที่ถิ่นฐานด้วยครับ ตอนแรกผมว่าจะแบบ เราจะตั้งไอ้นั่นเลยดีไหมไอ้โต๊ะ ทำไม้อัดแต่ผมรู้สึกว่าผมเก็บวัตถุดิบไว้ก่อนดีกว่าอย่างพวก คือเราต้อง เขาเรียกอะไรอะไอ้นั่นอะ ขี้เลื่อยอะมันต้องใช้ขี้เลื่อยด้วยไงดังนั้นเราต้องเลื่อยอ่าเราต้องเลื่อยไม้ไว้ก่อนรอไว้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปล่อยยาวๆครับ สองสามเดือนค่อยมาทำ มันมันต้องอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะยังไงมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำ คลิปนี้ผมเร่งผมเร่งเวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับไม่ถึงสองนะ น่าจะพอดูรู้เรื่องนะ วันนี้มีสายรุ้งดูงดงามไม่เบาเลยนะว่าไหม ยังไม่เห็นเหรอมองขึ้นไปบนฟ้าสิ อ๋อโอเค ก็คือถ้าแมปไหนมีสายรุ้งนะครับแมปนั้นมันจะมี เจ้าจอมละโมบอยู่ที่นั่นนะ ถ้าเราไปจัดการมันเราก็จะมีโอกาสได้ฝาแดงนะครับจำนวนหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้นี่สิว่า ครั้งก่อนน่ะมันเคยมีแล้วอีเวนต์หนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่ามัน drop เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันดูซิว่าจะ drop เท่าไหร่เนาะ สรุปแล้วไอ้ตู้เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ยังไม่เอาเข้าเกมมานะครับเอาออกไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เอาเข้าเกมมาใหม่แล้ว ทีนี้หลายๆคนน่ะประสบปัญหานะครับ ตู้เสื้อผ้าไม่มีก็คือไม่สามารถเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยน skin ได้อะ คือทาง dev นะครับ ผมว่าเขาน่าจะรู้อะแต่เขาก็ไม่ได้แก้ไขอะ อาจจะไม่ได้แก้ใน patch นี้อะผมว่าเขาวางแผนมาก่อนแล้วนะว่า patch ต่อไปจะเป็นอะไร patch อ่า patch ต่อไปต่อต่อไปจะเป็นอะไร ค่อยไปแก้อีกทีก็คงต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม patch นะผมว่านะ อ๋อนี่ขายแพ็คนำโชคของแพทริก เสื้อหมวกเพิ่มเกาะโหราคาแพงมาก ถ้าเทียบกับราคาอื่นราคาแพงมากนะ เอ่อ เดี๋ยวนะครับเต็มของ มันใช้ถ่านสิบเก้าก้อนไง ทำจนชิน <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยมันใช้ถ่านสิบเก้าก้อนเพราะว่าเวลาหลอมเสร็จแล้วมันจะเหลือถ่านอยู่ก้อนหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันใช้ มันคิดมันคิดเวลาอะไรยังไงนะ นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเก็บไอ้เศษขี้เลื่อยแบบนี้ไว้ครับแต่ตอนนี้ทำกระเบื้องลูกฟูกแป๊บหนึ่ง เอาให้ได้สักประมาณ สี่สิบห้าสิบ แผ่นเนาะ เตรียมไว้ก่อนตอนนี้มีกระเบื้องยี่สิบแปดแผ่นนะ มีเยอะยิ่งดีครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันใช้อะไรบ้างไงทำทำไว้ก่อน แต่ที่แน่คือเราต้อง พยายามหาน้ำมันมาเติมบ่อยๆนะครับ เผื่อๆผมต้องใช้น้ำเปล่าเยอะไอ้ขวดเปล่าเยอะมากเลยต้องเก็บขวดเปล่ามาสะสมอีกแล้วเนี่ย เอามาแปลงเป็นเขาเรียกอะไรที่ใส่น้ำมันนะขวดนะครับ ว่าแต่ฝากระป๋องแดงอยู่ไหนเนี่ย ผมไปเก็บไว้ตรงไหนวะหรือเก็บไว้ในศพสุนัขศพซอมบี้โอ้โหแล้วศพซอมบี้รอบบ้านเลย ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า เพราะไม่รู้อยู่หลุมไหน ไอ้ตู้สามตู้อยู่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ ตู้สามตู้นี้มีไหม ไม่มี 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 ไม่มีก็ไม่เอา ไม่มีเดี๋ยวว่ากันอีกที ไป แว้นไปเลย ไปยังตำแหน่งของสายรุ้งครับ มันเกิดอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะแต่ตอนเปิดเกมมามันอยู่ที่นั่นนี่หว่า พลาดแล้วเรา พลาดไปรอบหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าจะไม่ผิดสองชั่วโมงมันจะมาทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆทยอยเก็บคืนนี้ ให้ตาตาย เนี่ยเวลาที่แบบเราไม่เราไม่ได้ตั้งใจมาเจอตัว secret ที่มันอยู่ตาม map ต่างๆอะ สมมติถ้ามันมี quest มันจะไม่ค่อยโผล่มานะ เนี่ยอย่างเงี้ย พอไม่มี quest มันโผล่มาให้เราแบบตีกัน ตีกันอย่างหนำใจ แต่ตอนอย่างคลิปที่แล้วผมตามหาไอ้เจ้า ผู้หมวดคาวาสกี้ใช่ไหม แต่ไม่เจอนะ เมื่อกี้ก็ไปตามมาก็ไม่เจอเหมือนกันก็เออ นั้น ทำอีเวนต์นี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น quest ที่ไม่รีบเหมือนกันครับ แต่อย่างที่บอกนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะปั่นสล็อตนะ ช่วงที่ปั่นสล็อตก็ อาจจะเงียบๆนิดนึงจนกว่าเราจะได้รางวัลดีๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะ fail หรือจะปังนะ รอบนี้ หมื่นสองเนี่ย พอจะไหวหรือ นี่ไงเจอแล้วเจอเองทั้งแล้ว จอมละโมบมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าหมื่นสองมันจะพอไหมอ่ะ กับการที่จะได้วงล้ออ่ะ แต่ผมอยากได้ไง เดี๋ยวถ้าไม่พอจริงๆอาจจะแบบ อาจจะเติมสักหน่อย ไม่รู้ว่าต้องเติมเท่าไหร่ นี่ วิ่งทีแล้วก็อ้วกที แล้วก็ฟันมัน เห็นปะข้างหลังมันมีฝาครับ มันไปตามเก็บให้ สองร้อยสามสิบฝา เยอะอยู่นะ เก็บสามรอบ เจ็ดร้อยห้าสิบฝาเลยนะ มีเวลาเก้าวัน เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่อาจจะได้เยอะอยู่นะฝา มีโอกาสได้อยู่ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับโชคเราด้วยครับ โชคในการปั่นนะว่าเราจะมีดวงมีโชคไหมในการที่แบบปั่นมาแล้วได้ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบ clover นะครับ ถ้าที่เห็นแบบๆตอนต้นเกมรู้สึกว่าวงล้ออะ lucky num เขาเรียกว่าอะไรแต้มมันคือ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม โหมันเยอะเหมือนกันนะ อ่ะแต่เดี๋ยว ถ้าสมมติปั่นไปแล้ว <laughs> ปั่นไปแล้วมันขาดอีกหน่อยหนึ่งก็อาจจะ อาจจะเติมหรือไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ากะ เดี๋ยวนะ ลิ้นพัน ผมกะว่าผมจะแบบไปตามหาฝาก่อน เออ ตามที่ต่างๆก่อน จำได้ว่าคุณ ทู ดี Gaming นะ คุณอาร์ต คุณอาร์ต ได้เคยทำ ข้อมูลเกี่ยวกับการ drop ของฝาแดงไว้อยู่ เดี๋ยวผมต้องแอบไปส่องช่องพี่เขาอะ ช่องเขาก่อน ไม่ใช่ช่องพี่เขา ช่องเขาก่อน ว่ามัน drop อะไรยังไงบ้าง ผมจะผมจะได้ไปตามหานะ เล่น slot machine อ่ะ หนึ่งร้อยฝาใช่ไหม หนึ่งสองสามเก้าหกฝา หนึ่งสองสาม แต่ผมเห็นพี่ในกลุ่มอะเมื่อเช้าผมไปส่องมาเขาบอกว่าเขาใช้ฝาไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ฝา โห เจ็ดพันห้าร้อย แต้มว่ะ เอาไงดีวะ ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ มันมีโอกาสที่จะหมุนเราได้จีโนมอย่างที่บอกครับ เฮ้ยแต่มันมีลดราคาเห็นเปล่า สองร้อยกว่าบาทอะ สองร้อยสามสิบเก้าได้กี่พันได้พันฝาเหรอ สามพันฝา ถ้านอกเหนือจากความสามารถแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมไหม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปตามหาฝากันก่อนครับ คลิปหน้าอาจจะแบบไปเปิดเอาการ์ดต่างๆไปเปิดอย่างเงี้ย การ์ดแดงการ์ดเหลืองการ์ดเขียวไปเปิดเพื่อจะได้ฝามาสัก ร้อยกว่าฝาแบบนี้ แล้วก็มีอะไรอะที่สอนอใช่ไหมสอนอก็จะมีโอกาส drop ชั้นใต้ดินท่าเรือไม่น่าได้แต่ไอ้นั่นน่ะน่าจะมีอยู่ห้องทดลองท่าเรือ การ์ด เอ บี ซี อะไรเอ็กการ์ด เอ บี อะ Airdrop ก็อาจจะ drop บ้าง ตรงไหนมัน drop อีกวะ บังเกอร์ B โอ้โห บังเกอร์ B ไม่มีอีเวนต์ด้วย เอาเท่าที่ไหวเนาะ เดี๋ยวเอาเท่าที่ไหวก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมครับ อย่างน้อยๆถ้าเราเติมเราก็ได้ วี ไอ พี โซนนะเนาะ แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะ เติมไม่น้อยที่สุด เพราะว่าเติมไปเยอะแล้ว เออ เยอะแล้วที่ว่าก็คือ วี ไอ พี หกเนี่ย ขาดอีกสี่ วี ไอ พี เอง ก็จะถึง วี ไอ พี สิบ แล้ว ถ้าถึง ถ้าเติมถึง วี ไอ พี สิบ มันก็จะปลดล็อกหลายอย่างมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่เจอนะ ไอโชคของเลปเปอร์คอนอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ขอจัดการซอมบี้ก่อนนะครับ เนี่ยถ้ามาแมปพวกเนี้ยมันใช้อาวุธธรรมดาโจมตีได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาปืนมา สมัยแรกๆผมเอาปืนมายิงเลยนะ <laughs> รู้สึกเสียดาย แล้วปืนที่ว่าคือปืนลูกซองครับ อย่างแรง ยิงไกลแรงมากๆ ไอ้ยิงใกล้แรงมากๆ แต่นั่นแหละครับ ช่วงแรกๆเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นเนาะ พอเราเริ่มเข้าใจระบบต่างๆ มันก็จะเล่นง่ายหน่อยอะ นี่เนี่ย ไปไหนแล้ว จอมโลภ โอเค เจ้านี่ชื่อจอมโลภนะครับ วิ่งแล้วก็หยุด <laughs> สองร้อยสามสิบหกฝา ไอ้สามสิบห้าฝา อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะมีดวงไหม ในจำนวนฝา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กว่าฝานะครับ บวกอันนี้ไปก็น่าจะสัก สองสามห้า สอง หนึ่งสอง สี่ หนึ่งสองห้า ประมาณนั้นนะ จะได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงอะถามว่าดวงเรามีไหมไม่มีเลย <laughs> ดวงผมไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับ โอเค จัดการซอมบี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับไปยังปั๊มน้ำมันกันเนาะ ดูซิว่าจะหมุนได้อะไรบ้างนะครับ สายรุ้งจะปรากฏเร็วๆนี้หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้าวินาที เออหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที สองชั่วโมงนั่นแหละ หนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งครับทุกคนเอายัง พร้อมไหม ลุยครับ ว่าแต่เขาต้องปั่นทีละเท่าไหร่อ่ะ สามโอ้แล้วปั่นทีละสามสิบจะกี่ชั่วโมงเนี่ย ปั่นทีละสิบ ถ้าปั่นทีละสิบมันก็ได้น้อยนะ โอ้ยังไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยได้แล้วสิบเจ็ดครับไป cover ทีละสิบเหรอมันได้น้อยจังเลยอ่ะ เห็นว่าทีละ งั้นเราเอาทีละห้าสิบไปเลยไหม หมดไวดี เอาจริงๆนะ บางทีเราแบบตั้งใจจะให้มันได้ใบ clover อยู่ๆมันก็ส่งแจ็คพอตมาให้ ไอช่วงที่อยากได้แจ็คพอตนะ มันไม่ส่งมันส่งไอ้พวกนั้นมาให้แทน ได้แต้มแทนได้ฝาคืนแทนอะไรประมาณนี้ เอามา นะแจ็คพอตมาแล้ว เห็นไหมกดไปเลยครับ เราไม่สนใจอยู่แล้ว พวกนี้ ไปลุย เพราะว่าเราได้เกียร์กระปุกมาแล้วไง เกียร์รถ เอ ที วี มาแล้ว มันไม่มันไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้ว นอกจาก เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ เครื่องบิน เครื่องบินอาจจะใช้ก็ได้มั้ง ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆ เราค่อยออกตามหาอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ เจ็ดสิบสอง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ มาแล้วค่อยๆมาแล้วครับ จำนวนก็ได้น้อยนะ ไป cover มันมาทีละนิด แต่ว่าฝาเราลด เราค่อยๆลดไป เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ เฮ้ยได้ปืนสักได้ปืนยิงลูกระเบิดนะ เอาไว้ลุยซอมบี้ที่สอนอได้ ทำ quest อืมนะค่อยๆครับ ได้มาแล้วหนึ่งอัน ถ้าไม่ได้ขึ้นมานี่ทำไงวะ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะเก็บแบบสักหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกแบบนี้แล้วรอไปปั่นตอนที่ไอ้ตู้สล็อตมันมาไง แต่บางคนเขาเก็บไว้นะ เดี๋ยวเสียงหาย <coughs> บางคนเขาเก็บไว้นะ ผมไปเห็น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือใน YouTube บางช่องนี่คือแบบ สัปเอเดือนหนึ่งเขาได้กันแล้วอะ หมื่นกว่าฝาทำยังไงก็ไม่รู้นะ เคยไปเม้นถามว่ามีเทคนิคไหมครับ ไม่มีการตอบ ไม่มีการตอบกลับมา เย้ นี่ ของเต็มยังอะมันเหลือช่องว่างเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องนะครับ เฮ้ยปืนสกาแถวนี้มีเยอะนี่ว่า เอาไว้ลุยอีเวนต์ยากๆ อ่ามาแล้วสองชิ้นของ ลุยต่อครับ สามสิบเก้า แต่ปั่นทีละสามสิบมันก็ได้น้อยนะ เราปั่นห้าสิบเลยไหม <laughs> ปั่นห้าสิบมันหมดไวดีนะ ถ้าเจ๊งก็คือเจ๊งเลยอะ เนี่ยดูบางจังหวะอ่ะบางทีก็ได้บ้างบางทีก็ไม่ได้บ้างอ่ะมา จะเรื่องได้อะไรวะนี่ โอ้ไปลุย cover มานั่ง <laughs> มานั่งจนเมื่อยไหมเนี่ย ไป cover ห้าสิบเอ็ดนะครับ ไม่มีเทคนิคการปั่นเลยนะเนี่ย เล่นมาตั้งนาน เมื่อก่อนเขาจะมีเทคนิคการปั่นให้มันได้ นับยังไงก็ไม่แน่ใจนะ เมื่อก่อนในกลุ่มเขาจะมีเทคนิคการปั่นให้ได้เกียร์กระปุกอะ เอาเกลือละเกลือเริ่มเกลือแล้วนะ ได้เฮ้ยถ้าได้ทีละร้อยยี่สิบฝานี่คือคุ้มเลยนะ ค่อยๆปั่นไปอะ ไม่เอาสิ ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาแจ็คพอต จะเอา ฝาเยอะๆ จะเอา cover เยอะๆ ห้าสิบห้าครับ หกสิบห้า เยอะอยู่นะ ห้าสิบห้า หกสิบห้า ค่อยๆไป ทยอยไป ยี่สิบ อย่านาน อย่านาน เอ้ย อืม เลยไปหน่อย โอ้โห แจ็คพอตใหม่ละ จริงๆ แจ็คพอตมันควรจะได้นั่นด้วยนะ ใบ cover อะ ถ้าจะมาบ่อยขนาดนี้เนี่ย แจ็คโห แจ็คพอตมารัวๆ ไม่เอาซิ ได้ปืนสัก ได้ปืนยิงลูกระเบิดอีกแล้วครับ เต็มหรือยังอะช่องอะ ถ้าช่องเต็มเราจะไม่ได้นะ ต้องเอาเข้ากระเป๋าก่อนนะ แจ็คพอตมาอีกแล้ว ไม่ได้ต้องการเลย นะ ได้เหล็กกล้าแผ่นมาอันนึง เต็มหรือยัง เหลือสามช่องนะครับ อืม กินไก่ไปเลย กินไก่ดิบจะเป็นปอบไหมเนี่ย มาสามอันครับขาดตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ ดูยังไงวะ ไปต่อเอาไปไปก่อนแล้วกัน เหลือเจ็ดพันกว่าฝา จะถึงไหมเนี่ยเจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดพันห้าเนี่ยแต้มอ่ะ เอาละเว้ยหนังชีวิตเราเว้ย แจ็คพอตมาอีกแล้ว เอาอืมมาทีละนิดทีละหน่อยครับ Big Win Cover มาทีละยี่สิบสามสิบ <laughs> มันจะถึงสามพันตอนไหนเนี่ย เอ้ย มันจะถึงเจ็ดพันห้าตอนไหน ยี่สิบ หกสิบห้า อ่ะห้าสิบห้าครับ เฮ้ย แต่มันรวมๆแล้วมันก็ร้อยเป็นร้อยเหมือนกันนะ เกือบพันเหมือนกันนะ ถ้ามาทีละห้าสิบทีละหกสิบอะไรแบบนี้ ไม่เคยเปิดได้สีทองเลยตอนนี้เห็นไหม โอกาสสุ่มได้สีทองยากมาก ห้าพันกว่าฝาแล้วว่าทุกคน จะถึงไหมเนี่ย ยี่สิบฝาไอ้ยี่สิบ cover เอ้ยหนึ่งร้อยสิบเมื่อกี้ cover ถ้ามันได้สามแถวเลยอะตรงกันมันก็จะได้แต้มเยอะหน่อย แต่ถ้ามันได้สองอันมันก็จะได้น้อยหน่อยนะ ใบ cover ด้วยครับ เต็มยัง ขาดอีกช่องนึง มา อ่า ไอ้ในกระเป๋าวิเศษผมมีฝาหรือเปล่าวะ cover ร้อยยี่สิบ เนี่ยถ้ามันได้ร้อยยี่สิบไปเยอะอะมันจะดีมากเลย <laughs> ไม่ใช่มาทีละยี่สิบแบบนี้ไง อุ้ยร้อยสิบครับ แต่เราต้องการมากกว่านี้ แปดสิบห้า รวมๆแล้วพันนี่ยัง แปดสิบห้ามาอีกแล้วห้าสิบห้าครับ อุ้ยมาบ่อยๆแบบนี้จะดีมาก นี่ไงมาอีกแล้วหกสิบห้า มาอีกมาอีก ห้าสิบห้าครับ ร้อยยี่สิบสามสิบห้าอุ้ยหืม มาอีกร้อยสี่สิบเนี่ยมาแบบนี้ดีๆจะดีมาก มาบ่อยๆสิเอาหายไปแล้ว อ้าวเงียบเลยทีนี้ แจ็คพอตมาแทน อืม ได้ปืนสกาเอ้ยไม่ใช่อันนี้ปืนอะไรนะ วี เอส เอส cover ยี่สิบ เดี๋ยวก่อนนะ ดูตรงไหนเนี่ย อ๋อดิ น้องหมาฝากก่อน เอาอะไรกลับบ้านดี ลองเอากางเกงไปหน่อยไหม กางเกงเต็มแล้วนี่ อ่ะ พันอีกหน่อย สี่พันกว่าฝาครับ กับอีก สามพัน cover ผมปั่นทีละห้าสิบนะทุกคน ได้เมื่อกี้นี่ หนึ่งร้อยสิบ แจ็คพอตไปอีกแล้ว ไม่เอาแจ็คพอตแล้วได้ไหม เอาแต้มมันเยอะๆได้ไหมเฮ้ย วี เอส เอส ว่ะ วี เอส เอส นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ เอามาใช้หน่อยไหม หกสิบห้า แล้วควรเอาไปใช้ด่านไหนวะ โห เลนนี่คือเป็นสีทองเหรอ เลนหาง่ายมากเลยนะเลนนะ เอากล้องไปย่อยก็ได้แล้วนะ แสดงว่าอนาคตเลนอาจจะอาจจะใช้เยอะกว่านี้ใช่ไหม สามพันฝาสุดท้าย จะทันไหมเนี่ย จะ จะครบไหม ไม่ใช่จะทันไหม จะครบไหม ปืนสกา แต่ตอนนี้ได้ปืนอิ่มเลยนะ <laughs> ได้ปืนเยอะมาก เฮ้ย แล้วจีโนมแล้วครับ อีก อีกเท่าไหร่อ่ะ สองพันกว่าถึงไหม ปั่นก่อนนะ แต่ถ้าไม่พอจริงๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ว่าแต่มันมีเวลาตั้งสิบวันนะ เฮ้ย อาจจะได้ก็ได้ ถ้าเก็บไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ ต้องลุ้นครับ แล้วโชคของเลปคอนใช่ไหมมันมาสิบวัน สิบวันจอมโลภก็จะ จะได้วันละประมาณเจ็ดร้อยกว่าฝา เจ็ดร้อยกว่าฝา สิบวันก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย ฝา เฮ้ย ได้ได้ได้ ไม่ต้องเติมก็ได้ ถ้าเราไม่รีบนะ ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ เจ็ดพัน กว่าฝาน่าจะได้ประมาณ สองสามพัน แต้มอะ cover อะ แต่ว่าเราจะไม่ ไม่รอ สิบวันไง เดี๋ยวเราจะไปตามหาฝาเพิ่มจากที่หลายๆที่ด้วยนะครับ อ่า ได้ปืน วี เอส เอส เอาไว้ยิงซอมบี้ที่บังเกอร์บาโวดีไหม บังเกอร์บาโวมันไม่มีอีเวนต์ไง แต่ถ้าเอาไปเล่นที่ห้องทดลองท่าเรือในโหมดธรรมดาก็น่าสนใจนะ ไปเก็บไอ้การ์ด A การ์ด B อะ เล่นแค่โหมดบังเกอร์อัลฟา เอ้ยไม่ใช่ เล่นแค่ไอ้ sector เอ หนึ่ง ก็ได้นะ ไม่ต้องลุยถึง A อ่า sector เอ สอง เอาแค่แบบเล่นชิวๆพออะไรแบบเนี้ยก็น่าได้อยู่ เล่นโหมดยากก็เล่นแค่ sector เอ หนึ่ง ก็พอประมาณนั้นนะ เพราะว่า sector เอ สอง โดนบอสตูมเดียวตายเลย เห็นเขาว่ามันจะมันจะระเบิดตัวเองประมาณแต้มที่ เก้าพัน หกพัน แล้วก็เอ้ย เก้าร้อย หกร้อย ก็สอง สามร้อย ประมาณนั้นนะ ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย ฝาสุดท้ายครับ จะได้ไหม และถ้าไม่ได้จะขาดเหลือเท่าไหร่ต้องมาลุ้นกันครับ แต่ถ้าถามผมคือผมอยากได้ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก อือหือ แจ็คพอต ถ้าไม่ได้แจ็คพอตก็เอาปืนมา เออ เอาไว้ต่อยอด อื้อหือ เหล็ก ก็ได้อยู่ เอาไว้อัปเกรดกล่อง หนึ่งพันสามร้อย ฝาสุดท้ายครับ เฮ้ย นี่มา เนี่ยถ้ามันสามอันตรง อื้อหือ หนึ่งร้อยสองครั้งติด แจ็คพอตมาอีกแล้ว สีม่วงสามอันได้อะไร ได้หมวกครับ ชุดอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ รู้สึกว่ามันแพงก็เลยไม่กล้าใช้ครับ มา อื้อหือ แจ็คพอตมารัวๆ เปลี่ยนจากแจ็คพอตเป็นแบบ หนึ่งร้อย cover สองร้อย cover ได้ไหม ตอนนี้แจ็คพอตผมไร้ค่าไปเลยอะ สามสิบห้า จะหมดแล้วอ่ะ หนึ่งพัน อันสุดท้ายอ่ะ โอ้ยตื่นเต้น จะถึงไหมเนี่ย แจ็คพอต อื้อหือ ทำไมยังหลังมาแจ็คพอตรัวๆเลย ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น แจ็คพอตเนี่ย เต็มยัง เนี่ย เต็มแล้ว อ่า ทิ้งไว้เลยกัน เอา พื้นที่เก็บหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ของ เอาหมวกมา สามช่องโอเคนะ ทุกคนมาใกล้หมดแล้วครับ เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีกี่ฝา ดูตรงไหนอ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว เมื่อกี้ ห้าพัน กว่าครับ ขาดอีก สองพัน กว่าเลยเหรอ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะไปสุดกี่แต้มนะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยไปคำนวณครับ หมดแล้วเกลี้ยง เอ่อ ผมขาดเหลือเท่าไหร่อะ เดี๋ยวนะ เข้าตรงไหนวะ ห้าสองสองเจ็ด ขาด สองพันสองร้อย กว่า อ่ะ ขาด สองพันสองร้อย กว่านะครับ ก็น่าจะต้องหาให้ได้ประมาณ ห้าพัน ฝา เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย